เป็นผลดีกับตัวเราเองไม่ได้เป็นผลดีกับเขาหรือไม่ได้เป็นผลดีกับใครถ้าเราอยากจะ
ใช่ อืม
move on ไวๆหรืออยากจะ healing ตัวเองไวๆอ่ะปอนอยากจะให้ทุกคนอ่ะพยายามจดจำแต่สิ่งดีๆในตลอดระยะเวลาที่เรา ผ่านอะไรด้วยกันมาเพื่อที่ว่าพอเรานึกถึงสิ่งดีๆของเขาอ่ะมันจะทำให้เราลดความโกรธความเกลียดความโมโหเขา
อืม
อืม
ลง
อืม
พอเราลดความโกรธความเกลียดความโมโหเขาลงอ่ะเราจะ move on ได้เร็วขึ้นเราจะหันกลับมารักตัวเองได้เร็วขึ้นเราจะปรับเปลี่ยนจากความโกรธเกลียดโมโหร้ายเป็นรักแบบไร้เงื่อนไขได้โดย
อืม
อื
ทันทีเพราะว่า
อืม
ม
ทุกๆความสัมพันธ์อ่ะ ก่อนที่เราจะทะเลาะกันและก่อนที่เราจะแยกทางกันอ่ะเขาต้องมีสิ่งดีสิ่งใดสักอย่างหนึ่งหรือมากกว่านั้น
ถึงใช
เ
่
อืม
พราะว่าถ้าเขาไม่ดีถ้าเขาไม่น่ารักอ่ะ
เราจะไปรักเขาทำไม
เราคงไม่รักเขาไม่มี
อืม
อืมใช่
ใคร เลว 100% ไม่มีใครดี 100% เพราะฉะนั้นปอนอยากจะให้ทุกคนจดจำแต่สิ่งดีๆในทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเพื่อนหรือความสัมพันธ์ของแฟน
ใช่ไม่มี ไม่มี อืม
ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
อืม
ในโลกใบนี้ทุกคนมันไม่มีใครเลว 100% แล้วมันไม่มีใครดี 100% ถ้าเขาไม่ดีไม่มีส่วนดีบ้างเราคงไม่รักเขาเราคงไม่เป็นเพื่อนเขาเราคงไม่เป็นแฟนเขา
ใช่ ใช่
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นในวันที่เราแยกทางกันอะถ้าเรานึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เราผ่านร่วมกันมา
อืม
จากเป็นหรือจากตายก็แล้วแต่ก็ขอให้อวยพร
อืม
ให้คนนั้นน่ะไปเจอสิ่งที่ดีและมีความสุขและเราก็มีความสุขเช่นกัน
อืม อืม
อืม
ให้มันเป็นแบบ Unconditional love เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขที่แท้จริง
อืม อืม
พอเรานึกแต่ถึงแต่สิ่งดีๆที่เราเคยทำร่วมกันมาเพราะเขาเคยดีกับเราจริงๆเราถึงรักเขาเป็นการสะกดจิตตัวเองอย่างหนึ่งมันจะทำให้เรารักเขาได้แบบไร้เงื่อนไขอย่างแท้จริง
อืม อืม
ปอนหวังว่าทุกคนคงเข้าใจปอนเนาะถ้าเรายังมีความโกรธความเกลียดความแค้นเขาอยู่อ่ะมันจะเป็นการทำร้ายตัวเองเพราะว่าเขาไปไหนแล้วก่อนเขาไปมีชีวิต
ใช่ เข้าใจ อืม
อืม
ใหม่แล้วแต่เรายังโกรธยังเกลียดยังแค้นเขาอยู่ในทุกๆความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือเพื่อนร่วมงานถ้าเรายังโกรธเกลียดใครอยู่สักคนหนึ่งอ่ะเขาอาจจะทำให้เราเสียใจแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้ง3 ครั้งแล้วเขาไปมีชีวิตของเขาแล้วแต่เรายังโมโหเขาอยู่เรายังโกรธยังเกลียดยังแค้นเขาอยู่เราทำร้ายตัวเองซ้ำๆนะทุกคนเขา
อืม อืม
อืม
ทำร้ายเราแค่ครั้งเดียวแต่เราทำร้ายตัวเอง100 ล้านครั้งอะ
ใช่
ตกลงใครทำร้ายใครตกลงเราทำร้ายตัวเองถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นในทุกๆความสัมพันธ์ที่ผ่านมาปอนอยากจะให้ทุกคนจดจำแต่สิ่งดีๆที่เรามีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เมื่อถึงเวลาเราแยกทางกันไปไม่ว่าจะจากดีหรือจากไม่ดีจากเป็นหรือ
แล้วทำลายตัวเอง
อืม
จากตายให้จดจำแต่สิ่งดีๆเพื่อฮีลลิ่งตัวเราเองเนี่ยแหละ
อืม อืม
แล้วเปลี่ยนความโกรธความแค้นน่ะเป็นความรักแบบไร้เงื่อนไข
อืม
อืม
หัวใจเราก็จะมีความสุขใครจะสุขจะทุกข์เราไม่รู้แต่เราต้องสุขก่อน
ใช่
การที่เราจะสุขได้คืออะไรเราต้องวางความแค้นวางความโกรธนึกถึงแต่สิ่งดีๆพอเรานึกถึงแต่สิ่งดีๆสิ่งนี้มันจะฮีลลิ่งเรา
อืม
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 เนาะทุกคนจากประสบการณ์ของนุ่นแล้วอ่ะนุ่นผ่านอะไรมาเยอะมาก
แล้ว ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
ทุกวันนี้นุ่นเป็นยังไง
ตอนนี้รักเขาอยู่เลย
อืม
เพราะอะไรเพราะนุ่นนึกถึงแต่สิ่งดี
ใช่รักเขานะ
นะตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้าง
ๆอืม
รักเขามากเหมือนเดิม
เออ
ความรักไม่เคยจางหายเลย
เห็นไหม
เออเพราะเราเคยผ่านสิ่งดีๆร่วมกันม
แต่ไม่โกรธนะ
อ่าฮะอ่า
เรา
า
ฮะ
ไม่โกรธเขาด้วยแล้วเรา
เออดี
อืม
อยากให้เขาอ่ะ
ดี
เจออะไรที่ดีๆแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะ
เออเป็นความหวังดีอะเนาะ
อืม
เราอ่ะ เราหาคำตอบเว้ยว่า
เออ
คำว่าทำไมอ่ะทำร้ายเราที่สุด
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์เหมือนนุ่นอะที่อยู่ดีๆถึงวันที่จบแล้วเขาเลือกที่จะจบกับเราโดยที่
อืม
อืม
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยอะ
อืม
อย่าไปถามว่าทำไมแค่ยอมรับว่าเขาไปแล้ว
อืม
รับให้ได้แล้วกลับมารักตัวเอง
เยี่ยมมาก
Love you
เออ
เออ เอ อ
Love you มาก
อันนี้คือจริงเลยอ่ะคือ
เอ
เออ
นุ่นอ่ะยอมรับว่าเขาไปแล้ว
อ เออเออ
อืม
ไม่รอเขา
เออ
อืม
ไม่ได้ โอกาสเปิดให้คนอื่นไหมอาจจะยังไม่เพราะนุ่นรักเขามากแล้วคิดว่าความรักนี้ไม่ได้จางหายได้ง่ายๆ
อืม อืม
เขาเรียกว่า อาจจะเป็น
เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆเพราะเรานึกถึง
เอ อ
เออ
แต่สิ่งดีๆที่เราผ่านร่วมกันมา
อืม
ใช่ทุกวันนี้ก็
อืม
เออ
ยัง ทะเลาะกันด้วยนะก่
อืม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 
อนที่แบบจะเลิกกันอ่ะก็คือแบบทะเลาะกัน
อืม
จะเรียกว่าเลิกก็ไม่ใช่เขาแค่หายไปอ่ะแล้ว
อืมอืม
เออ
ก็มีคนพูดว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแต่ว่า
อืม อืม
ทำไมเราต้องรอเขากลับมาล่ะ
ใช
เออ
เรารักตัว่เองได้นี่
ใช
อืม
่
ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาในเวลาที่เหมาะสมเราไม่มีใครอาจจะคิดอีกรอบหนึ่งก็ได้
อืม
อืม
เวลาสถานที่แล้วสถานะ ถ้ามันเหมาะสมคิดอีกรอบก็ได้แต่ว่า
อืม อืม
ในตอนเนี้ย
เราแยกย้ายกันไปเติบโตก่อน
รัก เออแยกย้ายกันไป
ไทมิ่งมันไม่ใช่
อืม
แล้วก็
วันและเวลาไม่ใช่
อืมอืมอืม
เออ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ timing ของ
วันหนึ่ง
อืมใช่
เรา
วันหนึ่งถ้ามันถูกต้องจริงๆอาจจะคิดดูแต่ถ้ามันยังไม่ถูกต้องอยู่ คงจะพอนะ
เออ
เออแต่มัน นุ่นยังอยู่ในช่วง healing ไงแ
ตอนนี้อยู่ใน
ใช่
ต่ความน่ารักของนุ่นน่ะคือนุ่นน่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีหนึ่ง
ช่วง healing
อืมและ
มองโลกตามความเป็นจริงสองคือเข้าใจเขาและเข้าใจตัวเอง
อืม และยอมรับด้วย
และยอมรับในความรักแล้วก็เลือกที่จะมองเห็นแต่ข้อดี
ใช่ อืม
ที่ผ่านมาจะพูดถึง
อืม
อืม
เขาตลอดว่าเขาดียังไงนุ่นถึงรักเขาแต่พอปอนถามมันนุ่นจะงงๆนิดนึงแต่อยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่กลับมาเจอกัน
ดียังไง
เขินกล้อง
นุ่นพูดถึงข้อดีของพี่เขาตลอด
อืม
เขินกล้อง
ปอนก็เลยถามว่าข้อดีอะไรทำไมเธอไม่เล่าเธอแบบเหมือนเขาตื่นกล้องนิดนึงแต่อยากจะบอกว่าเขาพูดถึงข้อดีตลอดปอนถึงเข้าใจว่าทำไมเขาถึงรักเขาแต่ในวันที่เราจากกันน่ะก็ดีแล้วที่นึกถึงข้อดีทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะทำให้เรา
เออ อืม อืม
move on ยาก
อืม
มันจะทำให้เรา move on เร็ว
อืม
อืม
เพราะเราไม่โกรธไม่เกลียดเขาเราไม่ฝังใจแค้นกับเขายิ่งเราแค้นคนที่เจ็บอะคือเรา
ใช่
แต่ถ้าเรายังรักเขาอยู่จาก
อืม
move on ด้วยดีเหมือนกับคำว่า move on ด้วยดีคือเขาจากไปด้วยสิ่งใดเราไม่รู้หรอกแต่เรายังรักเขาอยู่ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม
อืม
ในวันที่เรารักกันมันเป็นสิ่งที่สวยงาม ในวันที่เราจากกันมันก็ยังเป็นสิ่งที่สวยงามเพราะเขาทำให้เราเติบโต
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
แต่
มันยังไม่ได้ไป
อืม
อย่างน้อยเราก็มีความ
ไหน
อืม
ทรงจำดีๆ ในตลอดความสัมพันธ์ที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันมา ถ้าเราเลือกที่จะจดจำแต่สิ่งดีๆ ทุกคน เพราะว่าทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครดี perfect 100% เพราะฉะนั้นจดจำแต่สิ่งดีๆ
ใช่ ใช่
จดจำแต่ความรัก
ใช่
ความรักยังเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอและเติบโตไปกับมัน
แล้ว ที่สำคัญเราต้องดูแลตัวเอง
ใช่
ใช่แล้ว
หันกลับมารักตัวเองแบบถูกวิธ
ใช่
ี
ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะต้องดูแลตัวเองให้ดีเพื่อรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นมันจะเข้ามาเมื่อไหร่เนาะ
ไม่เห็น
เราต้อง
ต้องเตรียมความ
เมียไม่ทัน
สวย
พร้อม
ไม่
สวย
เตรียมความ
เห็นเมีย
รอสวย
พร้อมให้กับตัว
ไม่ทัน
รอเราจะสวยรอ
เองใช่แล้วใช่แล้ว
เราจะสวยรอคนที่ใช่นะทุกคน
ใช่แล้ว ปะ
Love you all นะ
เรา
อย่าลืมใช้เซรั่มเชอร์ผิวจะได้หน้าตึงหน้าเด้งต้องเซรั่มเชอร์
ฟื้นบำรุงผิวเซลล์ส้มเซลล์ค่ะ
บ๊ายบาย